สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีพี่น้องทางช่องฮันนี่ศรีวิไล Family ด้วยนะคะ พี่น้องคะมื้อนี้มาตัดไม้ค่ะมาตัดไม้ตัดไม้แล้วแล้วบัดที่นี่ตะวังมาหดบักพริกตะวังใส่ให้ฮันนี่เอ่อเก็บบักพริกไว้ฮันนี่เก็บพริกเอาไว้ไปตำบักหุ่งตำแจ่วตำพริกตำแจ่วที่บ้านนะคะ เบิ้งฮันนี่สิพาพี่น้องเบิ้งพริกหน่วยบักพริก นี่ ทีละ หน่วยบักใหญ่นึงแหมเอา ตะวังกำลังสิหด หดน้ำเพราะว่าบักพริกมันเหี่ยว ค่ะบัดที่นี่เฮาก็สิเก็บบักพริกไว้นำเว้าไปพร้อมค่ะหลายๆคนพ่อๆแม่ๆหลายๆคนเอื้อยอ้ายลุงป้าน้าอาเพิ่นก็ถามว่า ฮันนี่น่ะเป็นผู้ใดมาแต่ไสคือได้เข้าไปร้องเพลง อยู่ในช่องของพี่แขกผู้ไทยดำหรือว่าพี่เอทีมงานบ้านนาแล้วก็ พี่ตุ๊กวิถีลาวนะคะ พี่น้อง นี่ก็สิรายงานเนื้อรายงานตัวกับพ่อแม่พี่น้องไปในคลิปนี้เลยก็แบบเรียวๆเว้าติดขัดแหน่ หรือบ่ขัดแหน่ <laughs> ได้ได้สาระแหน่หรือบ่ได้สาระแหน่บัดที่นี่มุมกล้องก็หน้าดำปี้ๆอยู่บัดที่นี่ บาน ก็สิว่าให้พี่น้องฟังนะคะ พี่น้องฮันนี่ศรีวิไลนี้คือเป็นชื่อของพ่อภูกับแม่พึ่งเป็นคนตั้งให้นะคะ ตอนที่เขามาเข้ามาเข้าวงการใหม่ๆค่ะ พี่น้องคะได้ได้รับโอกาสจากพ่อภูแม่พึ่งแล้วก็พ่อโซ่หรือว่าบอสโซ่เจ้าของค่ายพ่อโลมิวสิกนะคะ เป็น เออให้โอกาสฮันนี่ได้มาเป็นศิลปินในค่ายค่ะพี่น้อง อีหล่าก็มีผลงานเพลงสามผลงานเพลงแล้วนะคะ ผลงานเพลงฟ้าฮ้องตึงที่บึงกาฬแล้วก็ผลงานเพลงสินเวนแล้วก็ผลงานเพลงจากใจนางไอนะคะ ตอนนี้ได้สามแสนวิวแล้วค่ะ แล้วก็จะวันที่ห้านี้มีผลงานเพลงใหม่ ผลงานเพลงหูบวานน้องเจ็บค่ะห้าเมษายนนี้เจ็ดนาฬิกานะคะ ทางพะโลมิวสิกฝากพี่น้องไปกดติดตามไว้เด้อ แล้วก็ห้า หาคนแรกฮันนี่มีเสือให้ค่ะ เสือหูบวาน้องเจ็บ เอาไปเรื่อยๆเลยค่ะ เห็นบอตะวันกำลังสิหด น้ำฮันนี่ก็สิเก็บบักพริกไปบัดนี้ ไปเอาไปตำพริกตำแจ่วป่นปลาป่นกบ สภาพก็เป็นยี่เหยอะแน่ค่ะ เอาหลายบ่ตา มากับตาค่ะ มาตัดไม้ ไปเฮ็ดคอกงัวใหม่เพราะว่าคอกงัวเก่ามัน สิเป็นปลากระป๋องว่าซั่น มันแหย่กัน คลิปนี้จะเป็นคลิปเรียวๆเลยนะคะก็สิแนะนำตัวไปนำ บอกไปนำมาอีหลากะ เป็นคนยโสธรบั้งไฟโกค่ะ แต่ว่าก็มาปักหลักปักฐานอยู่กับพ่อผู้แม่พึ่งนี่ล่ะ ฝากอีหลาไว้นำจักคนแหน่เด้อค่ะ ฝากนักร้องน้องใหม่แล้วก็ฝากเขามากดติดตามช่อง YouTube ของฮันนี่ศรีวิไลนำแน่ ติดตามว่าอีหลาสิไปเที่ยวไสหรือว่าสิไปถ่ายหม้องใดให้พี่น้องเบิ่งบางเทื่อก็อยู่นำไร่นำนานี่ล่ะค่ะ อยู่กับตานี่ล่ะ เก็บข้าวโพดเก็บผักอยู่นี่ล่ะบัดยามออกคอนเสิร์ตก็สิถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งค่ะ มาเก็บบักพริกแล้วสิพาไปเบิ่งบักเขือบัดที่นี่บักเขือเทศนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ พี่น้องอย่าลืมขอไปฟังเพลงให้ฮันนี่แน่เด้อ เพลงอยู่ใน YouTube หั่นนะ อยู่ในช่องพโลมิวสิกเด้อค่ะสายตาบักเขือเทศฮันนี่คือบ่เห็น โอ้นี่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  บักเขือเทศหน่อย บักเลนบ่ ฮะ บักแกเขี้ย บักทีโดบักแกเขี้ยพี่น้อง เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งกะเลี้ยวกะเลี้ยวอีหลีเด้มันนาก็ยื้อๆบัดนี้อื้อ อันนะ บ่ เนี่ย เป็นเล็บมือก็ได้ เก็บไปนำค่ะไปตำบักหุ่งตำแจ่วให้ยายตำบักหุ่งให้กินพุ่นเด้ เก็บไปมันสุกเบิดแล้ว เนี่ย เอาเก็บอีกอยู่ พึ่ง เก็บบักเขือเขือก่อน บักละมุดก็มีนี่แหละค่ะพี่น้องอยู่บ้านให้บ้านเฮามันบ่ได้ซื้อดอกคันปลูกไว้กิน เขาเอิ้นว่าหยังตาบ้านบ่ได้เซา เขาบ่ได้ซื้อเห็นบ่ บ้านบ่ได้เข้าเขาบ้านบ่ได้เซาเขาบ่ได้ซื้อ โอ้ย เกี่ยวกับเลี้ยวคักอีหลีเนาะพี่น้อง ก็สิเป็นรายการจักสิไร้สาระบ่หรือว่าได้ บ่ได้สาระเด้อคลิปนี้แต่ว่าอีหล่าก็อยากมาเว้าสู่พี่น้องฟังแล้วก็ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศบ้านเฮาค่ะพี่น้อง นั่นแหละค่ะที่ไปที่มาของฮันนี่ก็คือได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่ใจดีนะคะให้อีหล่าได้มาเป็นศิลปินในค่ายพโลมิวสิกค่ะที่คนหัวจักหลายๆละบานที่นี่ฮันนี่ก็เลยมาให้นี่พออีแม่เพิ่นเฮ็ด อยากไปแบบ อยากทำ YouTube ค่ะ อยากเป็นยูทูบเบอร์นะคะ <laughs> ความฝันอีกความฝันหนึ่งอยากเป็นยูทูบเบอร์ค่ะสิได้ถ่ายบรรยากาศบ้านเฮาหรือว่าถ้ามีโอกาสได้ไปต่างประเทศแบบเหมือนประเทศเพื่อนบ้านเฮาประเทศลาวจังซี้ ก็นั่นล่ะค่ะก็ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งชมวิถีการใช้ชีวิตของเพิ่น เงิน เงินที่หลาได้ทิปมาจากการขึ้นเวทีแล้วก็ไปซื้อขนมแจกเขาเบิดแจกเด็กน้อยเบิดค่ะแลกแลกเอากับรอยยิ้มข้างนอกค่ะ คนให้ก็ ยินดีที่ได้ให้แล้วก็ดีใจที่ได้ให้ด้วยนะคะคน คนได้กินก็ เพิ่นก็สิดีใจอยู่เด้เนาะเพิ่นก็ยิ้มนำเฮาอยู่แหม หั้นล่ะค่ะช่วงนี้ก็เป็นการลงคลิปแบบเรียวๆอาศัยพี่ๆเพิ่นลงให้โอ้อั่นเว้าให้ ต้องมะเขือเทศ เห็นบ่ เว้าไปนำเซาไปนำเพราะว่าเราต้องไปดึงไม้กับตามาตากับหัวซอย สวน เอาหลายบ่บักพริกตา โอ้ย ฮะ ตาบอกว่าเก็บไปเรื่อย ตาหัวสวนแล้วจังเศร้าแสดงว่าก็สิบ่ได้เอาเมื่อเป็นหาพุ่นติซั่นน่ะ ไปเก็บบักพริกกันค่ะพี่น้อง ถ้าอีหลาเว้าผิดตรงไหนต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ บางเทื่อก็อาจสิเว้าวกหน้าวกหลังหาหม่องลงบ่ได้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นเป็นคลิปแบบ ยังบ่ทันได้เข้าร่องเข้ารอยปานใดค่ะพี่น้อง สิว่าเอ้าอีน้อยๆเนี่ยมันก็เว้าดูแท้ ก็เป็นคลิปเว้าแหมค่ะ ก็ยังบอกอยู่แหมว่าเป็นคลิปเว้า ก็เว้าแล้วบัดทีนี้ นี่นะเฮือ เก็บบักพริก เดี๋ยวมื้ออื่นสิพาพี่น้องมาเก็บบักพริกไปขาย <laughs> ให้ตาไปขาย <laughs> อันนี้สิเป็นคนเก็บเด้อ นี่สิเป็นคนเก็บให้ตา อี อันน่ะ อุ้ยตาแล้วก็หกสวนอยู่ทางตัว แดดออกแดดออกแล้วหน้าดำปี้ปี้บัดที่นี่นาก็เป็นยื้อๆมื้อนี้ก็สิเป็นคลิปแบบยื้อๆค่ะเว้าดูๆแน่ พี่น้องจังแบบคลิปหน้าก็จังสิเป็นคลิปบรรยากาศมีน้ำบ้าน มีน้ำไร่น้ำสวนเฮามื้ออื่นบางเทื่อสิพาพี่น้องไปเก็บข้าวโพดข้าวโพดที่ฮันนี่เป็นคนปลูกวัสดุไม่ได้ค่ะ ปลูกเองแต่ว่า ตาเป็นคนหดน้ำใส่ปุ๋ย เขาเอิ้นว่าปลูกบ่ฮะก็ปลูกแล้วเนาะ นี่แหละค่ะพี่น้อง สิว่าคือเว้าดูแท้ให้พี่ให้ฮันนี่เว้าแหน่เด้อคลิปนี้เด้อเพราะว่าเพิ่นเพิ่นก็ถามฮันนี่มาหลายคือร้องเพลงม่วนแท้พุ่นเด้ เพิ่นย้อนเจ้าของ <laughs> ฝากพี่น้องให้เด้อค่ะฝากพี่น้องกันละกันค่ะผู้ใดที่หลงเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องเข้าไปฟังผลงานเพลงจากใจนางไอฟ้าฮ้องตึงที่บึงกาฬแล้วก็สิ้นเวรหรือว่าผลงานเพลงของพี่ๆในค่าย Polo Music นะคะช่อง YouTube Polo Music ค่ะแล้วก็พี่น้องอย่าลืมเด้อผลงานเพลงใหม่ของฮันนี่วันที่ห้าเมษายนนี้ค่ะ ฮู้บ่ว่าน้องเจ็บค่ะพี่น้องเจ็บอีหลี เจ็บแห้งเพลงนี่ จากปลายปากกาของพ่อโก้แล้วก็ของพ่อภูนะคะ ฝากพี่น้องเข้าไปฟังให้กำลังใจฮันนี่แหน่เด้อสำหรับผลงานเพลงใหม่ อืมเบิ่งการเก็บบักพริกนี่ค่ะบัดนี้ อ้าวลืม วันนี้พ่อภูได้ปล่อยเพลงธิดาเซรานองนะคะทางทางช่องพ่อภูศรีวิไลค่ะภูศรีวิไลนะคะพี่น้องเพลงใหม่ของพ่อภูเด้อ ฝากพี่น้องเข้าไปฟังนำแน่ปล่อยไปแล้วนะคะ เนี่ย ออกไปนำเก็บบักพริกไปพร้อม นี่นะคะพี่น้อง เป็นคลิปเว้า เน้นเว้าค่ะ เป็นคลิปเน้นเว้าเหงื่อก็ออกบาดนี้ ตัดใหม่หันตะแล้ว อึ๊บ นี่อะไรแหละค่ะ คุณน่ะต้นนี่คือมีแต่หน่วยใหญ่ๆติล่ะพี่น้องมึงติล่ะ บักหลายนึงแหมบักพริก ค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ฮันนี่สิไปขอเก็บบักพริกก่อนนะคะ ตาบอกว่าเก็บจนกว่าตาสิหดสวนแล้วค่ะ พี่น้องอันนี้ก็ขอขอบพระคุณพี่ๆนะคะ พี่ๆทุกคนพ่อพ่อแม่แม่สุขุสุขคนที่เขามาเบิง ช่อง YouTube ของฮันนี่นะคะก็ฝากพี่ๆแม่ๆติดตามอีหลาแล้วก็ส่งกำลังใจให้หนูแบบนี้ตลอดไปนะคะ อย่าลืมเข้าไปฟังเพลงใหม่ของอีหลาเด้อฮันนี่ขอไปเก็บพริกต่อก่อนนะคะ คลิปหน้าสิพาไปใส่ผ้าส้มส้มหมองใดไปเบิงให้เบิงห้าเบิงสวนเบิงวิธีการใช้ชีวิตหมองใดฝากพี่น้องกดติดตามไว้ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย